สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้พ่อนายแล้วก็น้อง
ชีวา
จะให้น้องชีวาเล่นเกม The Baby in Yellow นะครับ โดยจะให้น้องชีวาเป็นคนเล่นเองนะครับ พ่อนายว่าน้องชีวาจะแกล้งน้องเหลืองแน่ๆเลย ไปดูกันเลยครับ เริ่ม น้องชีวาจะแกล้งน้องเหลืองเยอะนะ
โอเคนะ
<laughs> อ้าว ดูน้องชีวาเล่นกันเลย ให้น้องชีวาเล่นนะครับ น้องชีวาเล่นเลยลูก ทำอะไรเนาะ เล่นเป็นไหมเนาะ
กระโดด
น้องชีวาเล่นเป็นไหมอะ
ไม่เป็นค่ะ
พูดดังๆ เล่นเป็นไหม
เล่นเป็นค่ะ
ไหน ชีวาจะทำอะไร โอ้ อุ้มน้องแล้ว อุ้มน้องแล้ว ชีวาอุ้มน้องแล้ว ไปไหนเนาะ จะไปไหนเนาะ จะไปไหนเนาะ
ไปห้องน้ำ
ฮะ พูดด้วย
ไปห้องน้ำค่ะ
เออ
อ่าน้องชีวาจะเอาลงโถส้วมค่ะ
จะไปไหนนะ
จะไปลงโถส้วมค่ะ
เอาลงโถส้วม โอ้ มุกดามาดูด้วยเนี่ย มุกดาดูพี่ชีวาจะแกล้งไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เอากดน้ำ เอาปล่อยน้อง <laughs> เฮ้ย น้องมองหน้าเนี่ย หยิบขึ้นมา เฮ้ย จะลง เฮ้ย แกล้งน้องเหลืองทำไม <laughs> จะไปไหนต่อคะ
มันไม่มีมันยาเลย
ยังค่ะ ยังไม่มีค่ะ เขาบอกว่า คืนที่หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้น้องชีวาจะแกล้งน้องเหลืองก่อนนะ
ไป
โอ้โห โอ้โห ทำยังไงล่ะทีนี้
ปิด
ว้าตก <laughs> หยิบมาหยิบมาหยิบน้องเหลืองมา
เชฟ
อืม อืม ทำไงอ่ะ
น้องลงมา
อ่ะ
น้องบอกแต่
เออ
เอ้า
เอาเอาเฮ้ยอย่าเออ โอเค เอาทำยังไงต่อครับ
มันไม่ปล่อยไม่ได้
ปล่อยได้
มันปล่อยไม่ได้
ไหนไหนพ่อพ่อนายลองดูสิ เนี่ยมันก็จะบอกไง กดอันนี้กดชักโครก อันนี้ปล่อยน้องเหลือง ปล่อยน้องเหลืองก็ตกลงไปเหมือนเดิมใช่ไหม อันนี้กดชักโครก อันนี้ปล่อยน้องเหลือง นี่ไง อ๋อกด มัน มันอาจจะไม่ได้มั้งลูก เขาไม่อยากให้ทำอะมั้ง ลองดูไหม
ลงเข้าเตาอบดีไหม
<laughs>
ไม่ต้องเอาน้อง
เอาไปไหนอีก เอาน้องไปไหนอีก
เอาเข้าเตาอบ
เออ เข้าเตาอบเหรอ ไป
ใช่ค่ะ วันเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิป
โอ้มา โอ้
แป๊บนึง
พี่ชิวาจะทำอะไร
พี่จะเอาไปห้องน้ำเพราะว่าพี่พี่จะเอาไปลง
น้องไปไหนไปไหนน้องก็น่าจะดู น้องก็น่าจะดูน้องชิวาจะพาน้องไปไหน โอ้ไปโยนน้องทิ้งทำไม <laughs> ไปไหนคะ ใช้ใช้ทีละมือสิลูกเออ หืม
เด็กดื้อนี่ต้องโดนต้องขังอยู่ในนี้แหละต้องเข้าเตาอบ
เหรอ อันนี้เขาบอกว่าหยิบน้อง
ผม
อย่า ที่ถ้าน้องชีวากดนี้ก็เขาจะบอกว่า น้องชีวาไม่วางน้องเลย มันก็ไม่เข้าน้องชีวาเปิดก่อน เออแล้วก็ถอยเดินถอยหลังออกมา แล้วก็เดินถอยหลังออกมาก่อน
ชอบน้อง
อืม
มันไม่เห็นน่ารักเลยอ่ะน้องน้องน่ากลัว
เอาปล่อยน้อง เออ
ก็
ปิดเตาอบ โอ้โห ยืนขึ้น ตูม <laughs> ชีวาแกล้งน้อง เอานมให้น้องกินเขาบอกว่าเอานมให้น้องกินหน่อย ไหนนมอยู่ไหน เออ เขาบอกเอานมให้น้องกิน ไม่ใช่นม
เป็นน้องกีตาร์ไง
เป็นการพัฒนานิ้วนะครับ ค่อยๆฝึกเล่นไปนะครับ เฮ้ยมันจะโดนหัวน้องไอ้นั่นเอานมให้น้องกินหน่อยนั่นขวดนมเนี่ยเขาบอกว่าคืนที่หนึ่งเอานมให้น้องกิน เออเฮ้ยพาน้องไปยังโต๊ะน้องเหม็นชึง
แป๊บนึงแป๊บนึงปิดตู้เย็นก่อน
โอเค
เดี๋ยวลงโถส้วมดีไหม
ไม่เขาบอกน้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า น้องชีวา
ถ้าถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วหนูจะใส่ที่คาดผมแมวหนูจะเปลี่ยน
เออเอาเอาชุดแมวเหมียวมาใส่ให้น้องหน่อย
เปลี่ยนชุด
ไปเดินไปเดินไปเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
บอย
เออเอาโหเล่นเก่งมาก เอาเขาบอกว่า เอาผ้าอ้อมใหม่ในผ้าอ้อมไปเดินไปอีกหยิบหยิบแพมเพิร์สหยิบผ้าอ้อม โอเคเปลี่ยนให้น้อง
อย่าให้อย่าให้วิ่ง
เฮ้ยน้องหาย น้องอยู่ตรงบันไดแน่นอน เอาไปเปลี่ยนให้น้องครับเขาบอกว่าเอาไปเปลี่ยนให้น้องครับ
บอย พี่ชัวถ่ายคลิปแป๊บนึง
เอาก็บอกว่าเขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนให้น้องเอาลงสู่ส้วมแล้ว ลงชักโครกแล้ว
อ้าวปิด
กดน้ำก่อนกดน้ำ โอ้โห ส้วมระเบิด
ไม่ได้ระเบิดแต่มัน
เห็นไหม เอาแพมเพิร์สหายไปไหนไปหาผ้าผ้าอ้อมใหม่เลย
เป็นไง
ไปเดินเดินไป
โอ้โหดำปิ๊บปีเลย
เออไปเปลี่ยนให้น้องน่ะมันขาวอยู่น่ะน่ะน้องอยู่ตรงบันไดแล้วก็
อ้าว
พาน้องไปชั้นบนแล้วใส่ชุดแมวเหมียวให้น้อง
แป๊บนึงนะ
นั่น โอ้โห
อ้าว
น้องชีวาเดิน
จ้า
เออ
จ้า
จ้าเลยเนาะลูกยาเนาะ อุ้มน้องไปห้องนอน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปห้องนอน
ปล่อยก่อน
ปล่อยไปไหนอะ
เดี๋ยวหนูแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปเอาที่คาดผมให้น้อง
พูดดังๆหน่อย
น้องโยจะเอาที่คาดผมให้น้องแป๊บนึง
ไปที่คาดผม เอาทำไมไม่พาน้องขึ้นมาเลยอะ
โอ้ก็หนูขี้เกียจ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยพี่ชีวาทำอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงอะอันนี้มันคืออะไรอะ
ที่คาด
ที่คาดผม เฮ้ย มันจะเป็นยังไงต่ออะ เขาให้เล็งไปใส่น้อง เอาแต่งตัวน้องเขาบอก
เออ
แต่งตัวยังไง
เออ
เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ มันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เขาบอกว่า
อ่ะ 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 อ่ะเนาะ
ให้ ให้น้องไปนอน
โอ้ให้น้องไปนอน
เอาเอาพัดลมให้น้องชน
โอเคค่ะ
น้อง จะร้อน
นี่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 เดี๋ยวพ่อตัวใหญ่ให้ เดี๋ยวมันจะโดน เดี๋ยวมันจะโดนกล้อง พัดลมตัวใหญ่ให้ เอาเล่นไปเล่นไปเล่นไป เล่นไปพาน้องไปนอนเขาบอก
จื้อไปจ้าน้อง
จริงพ่ออ่านแล้วเขาบอกว่า พาน้องไปนอน อืม
หนูอยากเล่นเก่งเชียว
เออ เล่นเก่งขึ้นอ่ะ น้องชีวาเล่นเก่งขึ้นอ่ะ
ปล่อย
เออ
ตุ๊กตาให้น้อง
เอา
มาติ
อย่าพึ่งเขาบอกว่าตามหาหนังสือก่อน
แล้ว
เออเอาไว้ให้น้องเฮ้ยน้องชอบ โอ้น้องมุกดากลัวนะเนี่ยน้องมุกดากลัว
อะไรไม่ใช่ผีเลยมันไม่ใช่ผี
โอ้ เออ
มันผี ยิ้มไม่มาเลย
ชีวาเขาบอกว่า หาหนังสือมานั่งอ่าน
แป๊บนึงหาหาตุ๊กตาให้หมดก่อนแล้วก็ใส่ให้หมดเลย
โอเคค่ะ
เพราะว่าหนูชอบงอแงเยอะสะ
เริ่ม โอ้โห
ตอนหันหน้าไปทำไมมันได้เฉยเลยอะ มันหมดเลย หนูชอบ หนูชอบ อืม โอ้พี่ต้องรอนะ
ไหน ถึงไหนแล้ว
อืม
ดูด้วย ถึงไหนแล้ว เอาไป
ยังไม่ได้เลย
หยิบหยิบแล้วเดินเดินมันหยิบแล้วถ้ามันสั่นๆคือหยิบแล้ว เฮ้ย โอ้โหน้องชีวาเล่นเก่งเอาเขาบอกว่าหยิบหนังสือนิทาน ตามหาหนังสือนิทานนี่ไง แล้วก็นั่งลงอ่าน
ปล่อยก่อน
เอา ไปไหนอะ ยืนขึ้นกดยืนก่อนเอาเป็ดอีกเว้ยมันมีเป็ดด้วยเหรอ เออ โอ้โห เยอะแยะ เอาอ่านหนังสือได้แล้ว ไหนหนังสือนิทานหายแล้ว โอ้นี่หนังสือนิทานนี่ป่ะ นี่นี่ โอ้โห เด็กเหลือง
ฟ้าแฝดของเอง
<laughs> ฝาแฝดของน้องไม่ใช่ของเอง พูดเพราะหยิบหนังสือ โอเค นั่งอ่าน เขาบอกว่านั่งอ่าน โอเค นั่งอ่าน โอเค โอ้โห น้องชีวาเก่งขึ้น นะครับ
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead,
อุ้ย กลัว กลัวรีบไป
the prince was. They walked through the golden garden gate. Look at the pretty trees.
โอเค ไป
They walked along the pretty pebble path.
แต่เจ้าชายไม่ยอม
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
<laughs>
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the
เออ อะไร เนี่ย
พอยัง
leaves.
พอ แล้วไปเออ
He ruined.
ออกจากห้องแล้วปิดประตูเขาบอกน้องหลับแล้ว ออกจากห้องแล้วปิดประตู
เอาน้องโยนทำไม
น้องไม่ชอบมั้ง
ปิดบังหัวเลย
เออ ออกจากห้องแล้วปิดประตูไหนดูซิดูซิออกได้ไหมออกจากห้อง เออ เดินเองนะครับ พ่อนายไม่ได้เล่นนะ น้องชีวาเล่นเอง ปิดประตูแล้ว โอเค
ไปนั่งดูทีวี
เออ ใช่ อู้จำได้ด้วยเหรอ นะ ดูทีวีบนโซฟา โอเค ไหนเดินไป
เขาบอกว่าจะ
ยังยังเขายังไม่บอก เขาบอกว่าไปนั่งดูทีวีก่อน
ให้มันดิ้งดองก่อนให้มันดิ้งดองแล้วก็
เออใช่ ใช่น้องก็จะร้องขึ้นมาก่อน
ทำ
อ่า นั่งบนทีวี นั่งบนโซฟา โอเค เก่งมาก อ่ะ นี่นะครับ เป็น อุ้ยน้องร้อง อ่ะ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อน เขาบอกว่าไปกล่อมน้องนะ เออ นี่เป็นพัฒนาการของน้องชีวานะครับ เริ่มเล่นเป็นแล้วนะ จากที่ดูพ่อนายเล่นนะครับ เดี๋ยวจะไว้ให้น้องชีวามาเล่นให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ให้น้องชีวาฝากช่องหน่อยนะครับ น้องชีวาฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้น้องชีวาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย